กๆเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอ้ตั้งแต่หัวข้อแรกๆของครูสมาธิเลยใช่ไหม โอ้โห เยี่ยมสุดยอดเลย แล้วนับจากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยเหลือกันอยู่ครบไหมคะลูก ไม่ครบใช่ไหมคะ <laughs> หายไปเยอะไหม โอ้หายไปเยอะใช่ไหม แสดงว่าเมื่อก่อนคงจะเต็มห้องกว่านี้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรนะ ถือว่าใครไปก่อนก็แพ้ไป ตอนนี้เราจะเป็นผู้ชนะชนะใจตนเองนะ ที่จะมาเรียนสมาธิแล้วก็มาสะสมบุญสะสมพลังจิต ซึ่งในวันนี้เองนะ เรามาถึงในหัวข้อวิปัสสนาแล้ว รู้กันบ้างไหมคะว่าวิปัสสนาคืออะไร ลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้ว โอ้โห เนี่ยจริงใจมากเลยจริงๆนะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าคือก่อนที่เราจะเรียนมาจนถึงเล่ม3เนี่ยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ระบบของการเรียนรู้เลย นี่ไงพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าคนที่มาทำสมาธิเนี่ยจะได้